Climate Finance Network Thailand นะคะเราเป็น ชื่อภาษาไทยก็อาจจะเรียกว่าเครือข่ายการเงินเพื่อรับมือกับโลกรวนนะคะก็เป็นเครือข่ายนักการเงินที่จะทำแต่เรื่องของกลไกทางการเงิน ที่เกี่ยวข้องกับภาวะโลกรวนโลกร้อนนะคะ นั้นก็วันนี้ก็อยากจะมาอาจจะมาแลกเปลี่ยนกันอาจจะใช้เวลาสักสิบนาทีนะคะเดี๋ยวจะได้เพราะว่าอยากจะแลกเปลี่ยนกับวิทยากรแล้วก็รวมถึงพี่ๆที่ทำป่าชุมชนทำโครงการในท้องถิ่นมานานด้วยนะคะจริงๆก็เพิ่งมาต้องบอกว่าเพิ่งมาศึกษานะคะละกันนะคะคาร์บอนเครดิตในภาคป่าไม้นะคะไม่นาน ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าหมวกใหม่ที่ที่เป็น Climate Finance เนี่ยนะคะแต่ว่าส่วนตัวก็เป็นเป็นนักการเงินนะคะก็เลยจะสนใจประเด็นว่าเอ๊ะตัวโครงสร้างเนี่ยมันมันคืออะไรนะคะแล้วก็จริงๆประเด็นเรื่องของความเป็นธรรมพออ่านกรณีศึกษาเยอะๆโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยก็เห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งนะคะทำยังไงให้โครงการคาร์บอนเครดิตป่าไม้เนี่ยยุติธรรมสำหรับผู้ที่ดูแลป่านะคะแล้วก็ เรื่องของการมีส่วนร่วมอะไรพวกนี้นะคะก็ค่อนข้างจะตรงกับที่เราที่เราคุยกันนะคะก็เดี๋ยวสไลด์ชุดนี้เดี๋ยวจบพอพูดเสร็จแล้วขอเดี๋ยวส่งอีทางอีเมลให้ได้นะคะนี่ก็จะคล้ายๆกับ จริงๆชุดนี้เนี่ย <coughs> ส่วนใหญ่ไปพูดในงาน People's คอป นะคะที่พี่กบกฤษดาเชิญไปพูดเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะแต่ว่าก็ มีมุมเพิ่มเติมนะคะเลยไปคิดต่อมานิดนึงว่าเอ๊ะแล้วจากมุมของชุมชนเนี่ยเราจะเราจะรับหรือจะรุกกับมันยังไงนะคะแต่ว่าขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคาร์บอนเครดิตป่าไม้ก่อนนะคะคือตอนนี้ก็จะก็เชื่อว่าในประเทศไทยเราก็คงได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ส่วนตัวก็ถ้าไปดูเนี่ยมองในมุมของการเงินหรือธุรกิจเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้นะคะคือต่อให้มันมีปัญหาในเรื่องของการตรวจสอบมีโครงการที่ไม่จริงอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยคิดว่าในแง่ของการเป็นกลไกเพื่อช่วยโลกเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกคาร์บอนต่ำเนี่ยยังไงก็น่าจะยังใช้สิ่งนี้อยู่นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีสองเหตุผลใหญ่ๆนะคะเหตุผลแรกก็คืออุตสาหกรรมเนี่ยหลายอุตสาหกรรมเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าจะให้เขาลดก๊าซเรือนกระจกบอกว่าพรุ่งนี้เขาต้องลดเหลือศูนย์เลยเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะเขาก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่เรียกว่าลดยากนะคะก็อาจจะปัจจุบันเทคโนโลยีก็อาจจะยังไม่ดีพอที่จะให้เขาลดลงเหลือศูนย์ได้ทันทีนะคะอุตสาหกรรมพวกนี้ก็คืออย่างเช่นพวกอุตสาหกรรมผลิตซีเมนต์เหล็กกล้าเคมีภัณฑ์นะคะเรื่องของเครื่องบิน <coughs> อะไรต่างๆเครื่องบินนี่ก็ เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะคะรวมถึงการขนส่งทางเรือเพราะฉะนั้นธุรกิจเหล่านี้เนี่ยแน่นอนเขาก็รู้ตัวว่าโลกเรียกร้องให้เขาประกาศ Net Zero นะคะว่าเป้าการลดก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยระหว่างที่เขายังรอเทคโนโลยีหรือว่าพัฒนาวิธีการลดคาร์บอนลงจริงๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้กลไกอย่างเช่นคาร์บอนเครดิตนะคะมาเพื่อประกาศต่อโลกว่าเขากำลังพยายามนะคะก็คือลงทุนในสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะ อย่างที่เรียนว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้เขาเลยใช้คำว่า hard to abate หรือว่าลดคาร์บอนยากนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยแม้แต่อุตสาหกรรมอื่นๆ ที่อาจจะไม่ใช่เข้าข่ายว่าลดยากแต่ อยู่ที่ระดับเหมือนกันนะคะว่าเราอยากจะให้เขาลดการการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับไหนนะคะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมาตรฐานโลกเราก็มีแบ่งออกเป็นสามระดับใช่ไหมเราก็มีระดับที่หนึ่งเรียกว่า scope หนึ่งก็คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตของตัวเองนะคะ scope สองระดับสองก็คืออยากจะให้ ลดก๊าซเรือนกระจกที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เราใช้นะคะ scope สามก็คือไกลกว่านั้นอีกนะก็คือไปพยายามลดก๊าซเรือนกระจกที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่ได้เกิดกับตัวบริษัทเองไม่ได้เกิดในโรงงานเองแต่ว่าเกี่ยวข้องกับบริษัทนะอย่างเช่น พนักงานเดินทางมาทำงานเนี่ยใช้รถที่ใช้น้ำมันหรือเปล่านะมันก็จะมีก๊าซเรือนกระจกเพราะฉะนั้น scope สามหรือระดับสามเนี่ยก็บริษัทต่างๆก็จะมองว่าอันนี้ยากที่สุดนะคะแน่นอนสำหรับเขาเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับคนอื่นนะคะอยู่ดีๆต่อให้เช่นพรุ่งนี้ประกาศว่าเนี่ยเราจะสั่งห้ามไม่ให้พนักงานขับรถมาทำงานหรือว่าให้ขับแต่รถ อี วี อะไรเงี้ยมันก็คงยากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เรื่อง scope สามมันเลยเป็น ประเด็นที่เป็นบทบาทหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าที่ทางของคาร์บอนเครดิตก็น่าจะยังมีอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยในมุมของคนที่ทำโครงการรักษาป่าโครงการป่าไม้ทั้งหลายเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะเรื่องคาร์บอนเครดิตในภาคป่าไม้ก็เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่า ถึงที่สุดแล้วถ้าเราจะ แก้ปัญหาหรือว่าอย่างน้อยบรรเทาผลกระทบจากโลกร้อนได้จริงอ่ะมันต้องดูแลป่าดีขึ้นนะมันต้องเร่งปกป้องเร่งฟื้นฟูป่านะคะเพราะว่าป่าไม้ก็เป็น carbon sink หรือว่าเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนสำคัญนะคะเพราะฉะนั้น ในเมื่อเราต้องพยายามคือในฝั่งหนึ่งอ่ะมันก็มีความต้องการใช่ไหมคะคาร์บอนเครดิตในการไปไปเคลมหรือว่ามาประกาศต่อโลกว่าเขาพยายามจะลดคาร์บอนอันนี้คือฝั่งของผู้ซื้อคือภาคธุรกิจในขณะเดียวกันฝั่งผู้ขายเนี่ยก็มีเหตุผลเหมือนกันเพราะว่าถ้าจะให้ ทั่วโลกเนี่ยรักษาป่าเข้มข้นขึ้นนะคะป้องกันป่าหรืออยากจะให้ป่าชุมชนเนี่ยดำเนินการอย่างเข้มแข็งมากขึ้นตรงนี้ก็ต้องการเงินทุนนะคะแล้วก็มีความจำเป็นป่าไม้ก็อยากจะให้เป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนเพราะฉะนั้นถ้าในมุมการเงินก็คือมันมันมีความต้องการนะคะคือคนซื้อก็ต้องการคนขายก็มีเหตุผลในการจะขายเพราะฉะนั้นตัวเครดิตป่าไม้เนี่ยก็ยังยังน่าจะสำคัญอยู่นะคะในโดยเฉพาะในระยะ สิบถึงยี่สิบ ปีที่เราพูดถึงเนี่ยว่าเรากำลังหาทางเปลี่ยนผ่านไปสู่ โลกคาร์บอนต่ำนะคะเพราะฉะนั้นทำไมถึงหลายคนก็เลยมองว่าเออก็เป็นโอกาสให้เราใช้ประโยชน์จากตลาดตรงนี้นะคะมาช่วยในฝั่งชุมชนก็คือช่วยเป็นแหล่งเงินทุนนะคะเป็นตัวช่วยให้ได้ดูแลป่าได้ได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้ อย่างที่หลายท่านคงคงทราบอยู่แล้วนะคะตลาดมันก็มีหลายแบบนะคะมันมีทั้งตลาดแบบบังคับนะคะที่บังคับมาจากต่างประเทศบังคับจากข้อตกลงระหว่างประเทศมีตลาดระดับประเทศนะคะแล้วก็อันนี้พูดถึงตลาดคาร์บอนนะคะแล้วก็บางประเทศก็จะมีตลาดย่อยลงไปอีกนะคะในระดับท้องถิ่นนะคะแต่ว่า ในประเทศไทยเราเองเนี่ยตอนนี้เรามีแต่ตลาดคาร์บอนแบบสมัครใจนะคะเรายังไม่ได้มีกลไกเชิงบังคับอะไรนะคะซึ่งอันนี้ก็คงได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะหลังจากที่เรามีกฎหมายโลกร้อนนะคะก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตาดูอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้เรามีแค่ตลาดแบบสมัครใจก็คือสมัครใจว่าคนอยากจะซื้อก็มาซื้อนะคะก็คนอยากจะขายก็ขายแต่ทีนี้แน่นอนขออภัยที่หน้านี้ยังไม่ได้เตรียมเป็นภาษาไทยนะคะแต่ว่าหน้านี้แสดงให้เห็นตัวผู้เล่นนะคะหลักๆเฉยๆในตลาดแบบสมัครใจแบบที่เรามีอยู่ซึ่งหลักๆถ้าเราดูฝั่งทางด้านขวาสุดเลยสีเขียวสีเขียวเนี่ยก็คือกลุ่มชุมชนนะคะหรือว่าเกษตรกรก็คือเป็นผู้ที่เรียกว่าอยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลป่านั่นแหละนะคะ แล้วก็จะต้องมีอยู่ดีๆเนี่ย เราจะไปขายคาร์บอนเครดิตนะคะปกติเราก็ต้องผ่านตัวกลางนะคะที่จะเป็น ปกติก็อาจจะเป็นบริษัทเอกชนหรือจะเป็นมูลนิธิหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่เขาช่วยจัด จัดโครงการแล้วก็ออกแบบนะคะให้เราเอาสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไปเข้า ตลาดคาร์บอนได้นะอันนี้ก็จะอาจจะเรียกว่าเป็น Project Developer นะเป็นผู้พัฒนาโครงการนะคะแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยปลายทางคนที่ซื้อ end buyer ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยก็มักจะเป็นบริษัทเอกชนที่เมื่อกี้อย่างที่เล่าว่าเขาก็ต้องการ คาร์บอนเครดิตไปไปเป็นส่วนหนึ่งในการประกาศนะคะว่าเขาทำตามแผน Net Zero นะคะแผนลดการ เรียกว่า แผนการบรรลุเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ของตัวเองนะคะอ่ะ จริงๆแล้วเดี๋ยวเสริมนิดนึงว่าเหตุผลที่ทำให้คาร์บอนเครดิตมันถูกใช้ลักษณะนี้ได้ก็เพราะว่าโลกเราเนี่ยมุ่งสู่คำว่า net zero ก็คือคาร์บอนสุทธินะคะ เราไม่ได้บอกว่าตอนนี้เราจะไปแบบ real zero ก็คือทุกคนต้องลดจริงๆให้ได้นะคะในในทุกๆระดับเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะเราก็อย่างที่เรียนว่ามันก็มีความยากจริงๆของการลดนะคะหลายอุตสาหกรรมก็รอเทคโนโลยีรออะไรเพราะฉะนั้นโลกก็เลยตกลงกันว่าอ่ะงั้นก็เอา net zero ไปก่อนก็คือสุทธิสุทธิก็แปลว่าไอ้ตัวคาร์บอนส่วนที่เรายังลดไม่ได้นะคะอ่าก็โอเคก็อนุโลมอนุโลมว่าให้ไปใช้เงินซื้อเครดิตมาชดเชยนะคะนี่ก็เป็น สิ่งที่ที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าตลาดคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่ผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็ไม่ได้มีแต่คนกลางนะคะมันก็มีเรียกว่าถ้าเป็นภาษาการเงินก็คือระบบนิเวศทางการเงินที่สำคัญในการสร้างความน่าเชื่อถือนะคะให้กับตัวตลาดแล้วก็เป็นตัวที่จะช่วยกำหนดกฎเกณฑ์มาตรฐานอะไรต่างๆนะคะซึ่งเพราะนั้นในกล่องสีส้มต่างๆก็จะเป็นชื่อของผู้เล่นที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขานะคะแต่ว่าเขาอยู่ในระบบนิเวศของตลาดคาร์บอนเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่พัฒนาคิดค้นเทคโนโลยีนะคะอย่างวันนี้เมื่อคาร์บอนเครดิตถูกตั้งคำถามเยอะนะคะในเรื่องของความน่าเชื่อถือมันมีการเอาโครงการหลอกๆมาขายอะไรแบบนี้นะคะก็ฝั่งของเทคโนโลยีเนี่ยก็มีนักพัฒนาที่บอกว่าโอเคเขาอยากจะพัฒนาเทคโนโลยีดาวเทียมที่มันสามารถตรวจตรวจจับ พื้นที่คาร์บอนเครดิตป่าไม้เนี่ยให้ได้ข้อมูลมาแบบเวลาจริงเลยนะคะว่าป่าไม้เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการพยายามเอาเทคโนโลยีมาช่วย ปรับปรุงความน่าเชื่อถือของตลาดนี้นะคะแล้วก็แน่นอนมีประเด็นเรื่องของการทำทะเบียนนะคะรวมไปถึงโครงการต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นภาคเอกชนเองก็อาจจะรวมตัวกัน คิดค้นมาตรฐานขึ้นมาเพื่อให้มันมีความน่าเชื่อถือนะคะ นี่แน่นอนในขณะที่ตลาดมันพัฒนาไปเนี่ยก็หลายคนก็พยายามจะย้ำเตือนนะคะว่ามันก็ไม่ใช่แก้วสารพัดนึกนะเอ่อคือเราตอนนี้ต้องต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยเราแก้ปัญหาโลกร้อนใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องมาตรการชั่วคราวอะระหว่างที่เราพยายามเปลี่ยนผ่านจริงๆจากโลกที่ปล่อยคาร์บอนสูงนะคะแล้วก็มันไม่ใช่ใบอนุญาตให้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะใช่ไหมคะก็คือมันไม่ใช่ว่าถ้าคุณมีตังค์เยอะคุณก็ไม่หาทางลดคุณก็แค่ใช้ตังค์ซื้อคาร์บอนเครดิตไปเรื่อยๆอันนี้ก็ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นหลายประเทศก็เลยมีกลไกภาคบังคับมาเสริมอย่างเช่นก็กำหนดเพดานเลยนะคะว่าธุรกิจแต่ละประเภทเนี่ยก็คือปล่อยคาร์บอนต้องปล่อยคาร์บอนไม่เกินเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ ประเทศไทยเราเองก็คงมุ่งหน้าไปสู่ไปสู่จุดนั้นก็คือสุดท้ายก็จะไม่ได้มีแต่ตลาดสมัครใจละก็จะมีกลไกภาคบังคับไม่ว่าจะเป็นเพดานการการปล่อยคาร์บอนหรือว่า บางประเทศก็เริ่มใช้ภาษีคาร์บอนอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็แน่นอน หลายโครงการที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องของการแย่งหรือว่าลิดรอนสิทธิชุมชนนะคะกลายเป็นว่าพอโครงการที่ คือชุมชนเนี่ยดูแลป่าอยู่ดีๆนะก็มีสิทธิชุมชนในการใช้ประโยชน์จากป่านะคะแต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยปรากฏว่ามาเจอทีหลังว่าเอ๊ะทำไมเข้าโครงการคาร์บอนเครดิตไปแล้วกลายเป็นว่าได้สิทธิ์น้อยลง <laughs> นะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยต้องบอกว่าพยายามพูดกันว่าเอ้ยเครดิตป่าไม้เนี่ยมันไม่ใช่ใบอนุญาตให้ใครเข้ามาแย่งหรือว่าลิดรอนสิทธิชุมชนนะนะคะมันไม่ใช่ใบอนุญาตให้เข้ามาแย่งที่ดินอะไรไปนะคะเพราะฉะนั้นชุมชนเนี่ยไม่ควรจะเสียสิทธิ์อะไรที่ที่เคยมีมาก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าโครงการนะคะ ก็ขออนุญาตไปเร็วๆนะคะนี่ก็เป็นรายละเอียดในในเชิงวิชาการนิดนึงนะคะว่าโครงการที่ดีเนี่ยหรือว่าที่ควรเป็นเนี่ยมันควรจะมีหลักการอะไรบ้างนะซึ่งเข้าใจว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยอย่างเช่น ที เวอร์ หรือว่าใบ อนุญาตหรือว่าในตลาดคาร์บอนสมัครใจเราก็พยายามที่จะมีกลไกเหล่านี้แหละนะคะแต่ว่ามันจะทำได้จริงมากน้อยแค่ไหน ก็อีกเรื่องนึงนะคะเรื่องของการตรวจสอบกลไกที่เราจะไปตรวจทานทีหลังคือตอนที่คิดโครงการเนี่ยมันอาจจะดูดีตรงตามหลักการก็ได้แต่ว่าพอทำโครงการเสร็จอาอาจจะมีปัญหานะคะ ก็เลยก็เลยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราต้องพัฒนาต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอยากจะเน้นในมุมนี้มากกว่านะคะว่าเรื่องของคือชุมชนเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นสมมติเราเราใส่หมวกชุมชนเนาะเราก็เป็นผู้ที่ดูแลป่าใช่ไหมเราก็ดูแลรักษาป่าชุมชนนะคะแล้วก็หลายท่านก็มีบทบาทในการทำเรื่องของการป้องกันไฟป่านะคะเรื่องของการ จัดการไฟป่าด้วยเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปสนใจนะคะหลักการทางวิชาการทั้งหมดว่าอะไรที่จะเข้าข่ายคาร์บอนเครดิตที่น่าเชื่อถือเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของผู้ที่ปั้นโครงการใช่ไหมผู้ที่ดำเนินโครงการแต่สิ่งที่เราต้องสนใจนะแน่นอนก็คือเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์อันนี้แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มมีหลักคิดนะคะออกมาในในต่างประเทศเหมือนกันนะคะนี่ก็ดูจากกรณีศึกษาหลายๆที่เขาก็สรุปออกมาว่ามันมันมีสี่เรื่องที่เป็นบทเรียนจาก คาร์บอนเครดิตป่าไม้ที่อื่นนะคะที่ชุมชนมีส่วนร่วมเนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยก็คือว่า ไอ้ตัวราคาเนี่ยนะคะราคาที่ไปใช้ต่อให้เป็นตลาดสมัครใจก็ตามเนี่ยราคาที่จะซื้อขายกันเนี่ยมันต้องเอ่อมีมูลค่ามากประมาณหนึ่งนะคะที่จะให้ชุมชนดูแลป่าได้จริงนะคะถ้าพูดแบบหยาบๆก็คือว่าถ้าราคามันถูกเกินไปเนี่ยนะคะราคามันถูกเกินไปมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเพราะว่าคนซื้อก็ซื้อง่าย <laughs> บริษัทก็ซื้อง่ายใหญ่ก็ยิ่งไม่ได้มีแรงจูงใจจะไปพยายามลดคาร์บอนตัวเองเข้าไปอีกเพราะว่ามันซื้อง่ายส่วนคนขายเนี่ยก็คืออย่างเราเป็นชุมชนเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเออราคามันนิดเดียวนะคะมันอาจจะไม่ได้คุ้มที่เราจะเข้าโครงการหรือว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่สามารถที่จะเอามาสนับสนุน กิจกรรมต่างๆที่เราทำในการดูแลป่าได้นะเพราะราคาฐานเนี่ยมันก็ต้อง สะท้อนค่าใช้จ่ายจริงๆอ่ะของเรานะคะในการดูแลป่าและถ้าได้ดีกว่านั้นก็คือสร้างแรงจูงใจให้เราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วจริงในตัวโครงการเองก็ โดยปกติเนี่ย คืออย่างตอนนี้คำว่าตลาดสมัครใจก็คือมันอยู่ที่การตกลงกันใช่ไหมคะระหว่างคนซื้อกับคนขายหรือในกรณีของเราก็อาจจะเป็นเราอาจจะไม่ได้มีบทบาทในการต่อรองเราเรานี่คือชุมชนนะก็อาจจะเป็นการต่อรองระหว่างคนปั้นโครงการนะหรือว่าหน่วยงานราชการกับคนกับคนซื้อ ใช่ไหมคะเราก็จะไม่ได้รู้ว่าเขาตกลงกันยังไงเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่ว่าราคาเนี่ยคือสุดท้ายราคาที่ตกลงกันน่ะมันอาจจะสูงมันอาจจะสูงกว่าเดิมนะคะมันอาจจะสมมติว่าเขาตกลงกันร้อยหนึ่งเราคิดว่าเออราคาของตรงเนี้ยมันคือมันคือร้อยบาทต่อตันนะคะอ่าสุดท้ายเขาไปสรุปกันที่สามร้อยบาทอ่ะเพราะว่าสมมุติว่าบริษัทผู้ซื้อเขายินดีจ่ายเพิ่มเนี่ยอ่า กรณีศึกษาจากต่างประเทศก็บอกว่าเอ้ยชุมชนก็คงจะต้องมีส่วนแบ่งตรงนี้นะนะคะคือถ้าจะมันจะมีมูลค่าเพิ่มอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ควรจะต้องกำหนดมาเป็นส่วนแบ่งรายได้ที่เป็นธรรมกับชุมชนด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าอะไรก็หมายความว่า ชุมชนเองอ่ะก็ควรจะต้องเข้าไปมีบทบาทนะคะมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้ดูแลป่าเราก็ต้องรู้ดีที่สุดนะคะว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เราก็อาจจะมีแผนคิดในใจอยู่แล้วแหละว่าเราจะยกระดับเนี่ยนะคะในการดูแลป่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางนะคะนี่ก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่ก็สะท้อนมาจากหลายๆประเทศนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดกันพอพอหลายๆโครงการมันเริ่มมีปัญหาเนี่ย บางประเทศเขาก็เริ่มใช้คำว่าโครงการคาร์บอนเครดิตคุณภาพสูง นะก็จะมีภาษาอังกฤษเช่น High Integrity Carbon Credit อะไรแบบนี้นะคะก็คือหมายความว่าพยายามจะปรับมาตรฐานเนี่ย ให้มันน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะเพื่อ เรียกว่าป้องกันข้อครหาที่ผ่านมาว่าหลายโครงการเนี่ยอ้างว่าปลูกป่าแล้วต้นไม้ไม่ขึ้นจริงมันไม่เป็นป่าอะไรเงี้ยหรือว่าไปเอาพื้นที่ที่มันเสื่อมโทรมมาขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้น แน่นอนว่ายิ่งคุณภาพสูงก็แปลว่าต้นทุนมันก็อาจจะสูงขึ้นใช่ไหมคะอาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมในการตรวจสอบหรือว่าจะใช้ดาวเทียมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโครงการลักษณะนี้เนี่ยก็บทเรียนจากต่างประเทศก็บอกว่าเอ๊ะงั้นชุมชนก็ไม่ควรต้องแบกรับนะใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเนาะแล้วชุมชนก็อย่างที่เรียนว่าชุมชนเราทำอะไรเราก็คือดูแลป่าเราเราไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันจะมีปัญหาความน่าเชื่อถือเนี่ยเออมันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะเราก็ไม่ควรต้องแบกรับต้นทุนต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเอ่อเรียกว่า กับโครงการคุณภาพสูงนั้นพูดอีกอย่างก็คือว่าดังนั้นถ้าโครงการคาร์บอนเครดิตไหนเนี่ยเรียกร้องคุณภาพสูงเนี่ยมันก็ควรจะสะท้อนในราคาที่สูงกว่าเดิมนะคะสูงกว่าโครงการในอดีตเพราะว่าเพื่อให้มัน cover หรือว่าเอาไปเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็มีบทเรียนจากหลายประเทศนะคะว่าเอ๊ะแล้วไอ้การแบ่งปันผลประโยชน์ที่เป็นธรรมเนี่ยมันทำยังไงกันนะคะก็มีข้อมูลเริ่มมีงานวิจัยมีอะไรต่างๆมากมายนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเดียวเท่านั้นเองจากของโมซัมบิกนะคะก็เป็นประเทศที่เขาก็ประเทศกำลังพัฒนานะประเทศยากจนนะคะเขาก็ทำ อันนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าที่น่าสนใจก็คือเอ่อภาครัฐเนี่ยก็เข้ามาแน่นอนว่ามันเวลาจะทำจริงโครงการมันก็จะมีการมีส่วนร่วมของของหลายส่วนใช่ไหมคะมันก็จะมีรัฐมีเอกชนมีคนกลางมีชุมชนเข้ามานะคะทีนี้ของโมซัมบิกเนี่ยเขาก็เขียนให้ดูเลยว่าส่วนแบ่งจากอันนี้คือส่วนแบ่งรายได้นะคะส่วนแบ่งรายได้ที่เรียกว่าหลังจากก็คือ ส่วนแบ่งรายได้จริงจากตลาดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปไหนบ้างนะคะก็จะเห็นว่ากล่องซ้ายสุดก็คือชุมชนท้องถิ่นก็คือผู้ที่รักษาป่าเนี่ยได้ส่วนแบ่งไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าแล้วที่เหลือเนี่ยบริษัทเอกชนที่เกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นผู้ที่ปั้นโครงการขึ้นมาไปขายเนี่ยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแบ่งกันระหว่างหน่วยงานราชการระหว่างในส่วนต่างๆนะอย่างเช่นเคสของโมซัมบิกเนี่ยเขาทำกับเอ่อเรียกว่าก็มีรัฐบาลระดับเอ่อ ระดับประเทศแล้วกันนะคะที่ดูมีหน้าที่ดูแล ในเรื่องของ อาจจะคล้ายๆเป็นกรมอุทยานอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องแบ่งอันนี้เขาก็ได้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งกันระหว่างรัฐบาลท้องถิ่นนะคะในในเขตต่างๆนี่เป็นตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นเห็นจะเห็นว่าก็เริ่มเห็นว่าเมื่อการแบ่งปันผลประโยชน์ที่เป็นธรรมเนี่ยเขาก็จะมองแบบนี้นะคะว่าชุมชนที่อยู่กับป่าเป็นผู้ดูแลป่าเนี่ยต้องได้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่นะคะจะต้องไม่ได้เข้ากระเป๋าของผู้ดำเนินโครงการนะคะ ทีนี้ ถัดมาก็จะเป็นประเด็นเรื่องของในฝั่งคนคนซื้อบ้างนะคะคือภาคธุรกิจเองอย่างที่เรียนว่าตอนนี้เขาก็เริ่มโดนโจมตีโดนวิจารณ์เยอะนะคะภาคธุรกิจก็อยู่เฉยไม่ได้ละสมมุติว่าเขาลงทุนใช้เงินไปซื้อคาร์บอนเครดิตป่าไม้มาเนี่ยแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นมีนักข่าวมาเอามาแฉ <laughs> ว่ารู้ไหมว่าไอ้คาร์บอนเครดิตที่คุณซื้อเนี่ยนะมันเป็นโครงการหลอกนะคะหรือว่ามันตรงนี้มันเป็นป่าเสื่อมโทรมหรือว่าโอเคมันเป็นป่าแต่มันไปแย่งสิทธิทำกินของชาวบ้านอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มมีหลักคิดแล้วว่าเอ๊ะบริษัทต่างๆเนี่ยจะใช้คาร์บอนเครดิตอย่างน่าเชื่อถือยังไงได้บ้างนะมันก็เริ่มมีการประมวลออกมาเป็นเป็นหลักการเป็นชุดคู่มือมาตรฐานอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อบริษัทถูกโจมตีนะนี่ก็เป็นสายการบินนะคะ Virgin Atlantic นะคะนี่เป็นข่าวนานแล้วเหมือนกันห้าปีที่แล้วนะคะเป็นข่าวก็ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตป่าไม้ขนาดใหญ่อันนี้อยู่ที่กัมพูชานะคะเอ่อ Virgin Atlantic เนี่ยเขาก็เป็นสายการบินอ่ะก็อย่างที่เรียนตอนต้นว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมคาร์บอนสูงที่ลดยากนะคะลดลดคาร์บอนยากก็เลยเวลาเขาประกาศเป้าหมาย Net Zero เนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องไปซื้อนะคะใช้เงินซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อให้พยายามตอบคำถามสังคมนะคะอธิบายว่าเขากำลังพยายามเปลี่ยนแล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอไปเจอว่า ไอ้ตัวคาร์บอนเครดิตที่เขาซื้อเนี่ยจากกัมพูชาเนี่ยมันมีปัญหานะคะก็คือมันมีทั้งเรื่องของ คาร์บอนเครดิตป่าไม้ที่ไม่เกิดขึ้นครบพื้นที่ป่าไม้ไม่เกิดขึ้นจริงนะคะมีปัญหาเรื่องของการ แย่งยึดนะคะเรื่องของการริดรอนสิทธิชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นโครงการที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะเนี่ยเขาก็ประกาศเลยนะคะก็สิ่งที่เขาทำก็คือพอเป็นข่าวเขาก็ประกาศว่าหยุดซื้อแล้วเราหยุดซื้อคาร์บอนเครดิตจากโครงการตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสิ่งที่ฝั่งคนซื้อเองอ่ะก็ทำได้นะคะเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองได้มากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้สุดท้ายนะคะหลังจากที่เกริ่นมาเนี่ยก็ชุมชนควรจะทำอะไรนะคะก็ส่วนตัวก็เห็นว่าอาจจะมีสองส่วนก็คือเชิงรับกับเชิงรุกนะคะอันนี้ก็พยายามล้อไปกับชื่อของของหัวข้อนะคะเชิงรับก็คือสิ่งที่เราน่าจะทำเลยนะคะในในทุกพื้นที่เนี่ยก็คือว่าแน่นอนอย่างที่เรียนโครงการคาร์บอนเครดิตทุกโครงการมันต้องโปร่งใสนะคะเราควรจะมีบทบาทเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกแบบตั้งแต่ต้นนะคะเราควรจะตั้งคำถามได้ตั้งแต่ต้นว่าทำไมราคามันจะเป็นเท่านั้นเท่านี้นะคะแล้วการแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยมันจะเป็นยังไงโครงการควรจะชุมชนที่อยู่กับป่าดูแลป่าควรจะมีส่วนแบ่งเป็นส่วนใหญ่ของของรายได้ที่เกิดขึ้นอันนี้คือความเป็นธรรมนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ควรจะสะท้อนแผนเหมือนกันถ้าเรามีแผนที่จะลงทุนเพิ่มเพื่อที่จะดูแลป่าให้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะคะก็ควรจะสะท้อนอยู่ในในตัวโครงการด้วยนะคะส่วนบทบาทในแง่เชิงรุกนะคะนี้ก็เป็นสิ่งที่คงแล้วแต่ชุมชนว่าท่านไหนที่สนใจนะแต่คิดว่ามีสองเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องแรกนี้ก็เขียนไปแล้วส่วนหนึ่งเป็นบทความนะคะก็เดี๋ยวคงคงได้มีเวลามาศึกษาเพิ่มเติมก็คือว่าในหลายประเทศเนี่ยเขาจะมีการบังคับให้ผู้ที่ผู้ซื้อคาร์บอนเครดิตป่าไม้เนี่ยต้องการเงินส่วนหนึ่งนะคะเขาจะเรียกว่า buffer เนาะอ่าก็คือต้องการเงินส่วนหนึ่งมาเข้าเงินที่กันไว้เนี่ยเอาไปใช้ในการ เรียกว่า เผื่อสำหรับกรณีที่เกิดไฟป่านะคะเพราะว่ามันก็ชัดเจนแล้วเป็นข้อเท็จจริงว่าป่าไม้เนี่ยเริ่มมีภัยคุกคามเยอะใช่ไหมคะแล้วยิ่งโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไฟป่าก็เกิดได้ง่ายขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นสมมุติว่าคนซื้อเนี่ยเขาอาจสมมติว่าซื้อคาร์บอนเครดิตร้อยหนึ่งเนี่ย ร้อยหนึ่งสำหรับสมมุติว่าป่าไม้พื้นที่หนึ่งแต่ว่าผ่านไปอีกสองปีเนี่ยป่าไม้ตรงนั้นอาจจะหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะว่าเกิดไฟป่าใช่ไหมคะมันก็แปลว่าไอ้ที่เขาอ้างว่าป่าไม้จะดูดซับคาร์บอนได้ร้อยหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ถึงละเพราะว่ามันโดนไฟป่าไปเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบโจทย์ตรงนี้ว่าให้เขาซื้อ คล้ายๆประกันนะคะคือถ้าจะให้ผู้ซื้อเนี่ยสร้างหลักประกันว่าเรารองรับตรงนี้ด้วยเขาก็แทนที่เขาจะจ่ายร้อยหนึ่งเขาก็ต้องจ่ายร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้มันมา ชดเชยตรงนั้นแล้วเงินยี่สิบตรงเนี้ยส่วนเพิ่มที่เขาต้องจ่ายเนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดเลยก็ควรจะเอาเข้าลักษณะอาจจะเป็นกองทุนไฟป่านะคะแล้วก็เอาเงินนี้ไปจัดสรรให้กับ คนในชุมชนแล้วก็อาสาสมัครที่ทำเรื่องไฟป่าโดยเฉพาะนะเพราะว่าตรงนี้ก็ยอมรับต้องยอมรับความจริงว่าเราก็ทรัพยากรเรื่องการจัดการไฟป่าเราก็ค่อนข้างน้อยเรามีปัญหาตรงนี้นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของวิธีการใช้ การเชื่อมโยงระหว่างตลาดคาร์บอนเนี่ยมาเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับการจัดการไฟป่าได้นะคะเรื่องสุดท้ายก็คือถ้าก็เห็นว่าเอกชนโทษทีชุมชนหลายท่านก็คงจะสนใจนะคะว่าเอ๊ะแล้วเราขายคาร์บอนเครดิตไปเนี่ยสุดท้ายคนที่ซื้อเขามีความน่าเชื่อถือแค่ไหน <laughs> เขาเอาเอาหรือว่าเขาเอาของเราไปไปไปโม้หรือว่าไปฟอกเขียวหรือไปอะไรไหมนะคะอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องที่เราเริ่มเริ่ม เริ่มเรียกร้องอ่ะหรือว่าเริ่มตั้งคำถามได้นะอย่างเช่นว่าเอ๊ะเอกชนที่ซื้อเนี่ยคุณประกาศเลยได้ไหมว่าคุณจะซื้อแต่โครงการคุณภาพสูงนะคะแล้วคุณจะซื้อแต่เรียกว่าเครดิตที่เป็นมาจากป่าชุมชนที่เราดูแลกันอย่างดีอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จริงๆส่วนตัวก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเห็นการตัดวงจรของคนกลางนะจริงๆถ้าเป็นไปได้เลยก็คือเพราะว่าตัวอย่างในประเทศไทยเราก็เริ่มเห็นอย่างเช่นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงหรือว่ามูลนิธิสืบนาคเสถียรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการเรียกว่าเขาก็เจรจาตรงกับผู้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองดูว่าถ้ายิ่งเราพยายามออกแบบโครงการร่วมกันอะระหว่างคนซื้อและคนขายนะคะก็อาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่เรียกว่าชุมชนเหมือนไม่รู้อะไรเลยแล้วก็อยู่ดีๆมีคนมาเชิญชวนให้เข้าตลาด